สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องคนอีสานบ้านชัยภูมิวันนี้มาเจอกันอีกแล้วที่สวนสาธารณะไวลี่ ใบไม้ข้างหลังกำลังเปลี่ยนสีค่ะท่านผู้ชม สีกำลังสวยเลยค่ะ มีสีเหลืองสีแดง ฤดูกำลังจะเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ มีสนามบาสเกตบอลสองสนาม แล้วก็มีลานสเก็ตบอร์ด มีที่เล่นที่เทนนิส เอ่อปิงปองค่ะท่านผู้ชม
ปิงปอง รูปประเทศโดนกันไปหรือเปล่า
<laughs> มี <laughs> ปิงปองค่ะท่านผู้ชมขอโทษที ฤดูใบไม้ร่วงเริ่มเข้ามาต้นไม้กำลังเปลี่ยนสีค่ะท่านผู้ชม สีเหลืองสีแดงสีเขียว ดูแล้วสวยไปอีกแบบค่ะ ฤดูใบไม้ร่วงที่นี่ แต่ก็เป็นสัญลักษณ์บ่งบอกว่าความหนาวกำลังจะเข้ามานะคะ อีกไม่ช้าไม่นานคาดว่าหิมะก็คงจะตก สถานที่แห่งนี้ก็เคยเป็นฐานทัพทหารอเมริกันเก่าค่ะท่านผู้ชม ลินเคยลงคลิปไปแล้วแหละเมื่อ เมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ ลินเคยลงคลิปไปแล้ว แต่พวกลินจะชอบมาที่นี่เพราะว่าสวนสาธารณะแห่งนี้มันเป็นเหมือน มันเป็นเหมือนสวนสาธารณะนานาชาตินะคะ ท่านผู้ชม มันมีเอกลักษณ์ส่วนตัวของมันนะคะที่นี่ ก็มีลานกิจกรรมให้เราทำมากมายอะนะคะ เนี่ยค่ะ บริเวณรอบๆ ใต้ร่มไม้เราสามารถเอาอาหารมากินได้หรือว่ามาปิกนิกได้นะคะ นี่เป็นโต๊ะปิงปองค่ะท่านผู้ชม แล้วก็มีเนี่ยค่ะ ที่ออกกำลังกาย นี่แหละค่ะบรรยากาศรอบๆ สูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็มาทำกิจกรรมยามว่างด้วย พ่อกับลูกเล่นบาสเกตบอล ที่นี่มีบาสเกตบอลสองสนามให้เราเลือกเล่นนะคะท่านผู้ชมอ่ะมีมีสามค่ะอีก เดินเข้าไปข้างในก็จะมีอีกสนามหนึ่งอีกมีสามสนามค่ะท่านผู้ชม ที่หมู่บ้านเราไม่มีให้เด็กเล่นนะคะ สนามบาสเกตบอล มีส่วนมากก็มีแต่ฟุตบอลค่ะ นี่แหละเหตุผลที่เราอยากมาที่นี่กัน ที่เราเห็นบ้านหลังเล็กๆ อันนี้มันเป็นร้านขายอาหารนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เนี่ยลินจะชี้ไว้ให้ดู เป็นร้านอาหาร แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเป็นร้านอาหารสไตล์อินเดียค่ะ เดี๋ยวตอนกลับไปบ้านเราจะไปซื้อซาโมซา เอาไปกินที่บ้าน อันนี้แม่เล่นเองค่ะ แม่เล่นบาสเอง โอ้ยท่านผู้ชม ถ้าเป็นกางเกงของดินเหมือนกางเกงอาม่าจังเลยอะ เอาล่ะค่ะ วันนี้ก่อนกลับบ้านลินก็ได้ซื้อซาโมซา ซาโมซาเป็นอาหารว่างกินเล่นสัญชาติอินเดียที่มีรสชาติ เอ่อเหมือนกะหรี่ปั๊บไส้เค็มบ้านเราค่ะท่านผู้ชม หลับ หลับตาแล้วก็ฝันเอาว่าเราอยู่ที่สระบุรี สำหรับคลิปนี้ลินก็ต้องขอจบไว้ที่สวนสาธารณะไวลี่กับการยิงบาสเกตบอลสวยๆของลินนะคะไป กินซาโมซาที่บ้านต่อเลยค่ะท่านผู้ชม
อืม ข้างใน ไส้ผักนะคะ แป้งกรอบมาก อร่อย อืม แต่แป้งหนานิดนึงแต่กรอบนะคะ กรอบนอกนุ่มใน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ลินก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ